พระทำอะไรบ้างครับในแต่ละวัน
ที่ในแต่ละวันนั้นท่านทำอะไรบ้างเรียกว่ากิจวัตรพระสงฆ์นั้นมีสิบอย่างตามพระธรรมวินัย กิจวัตรพื้นฐานของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ บรรพชนประพฤติมาไม่ขาดสายสิบประการ หนึ่ง หนึ่ง ลงอุโบสถ สอง บิณฑบาตเลี้ยงชีพ สาม สวดมนต์ไหว้พระ สี่ กวาดอาวาสวิหารลานเจดีย์ ห้า รักษาผ้าครอง หก อยู่ปริวาสกรรม เจ็ด โกนผมปลงหนวดปลงเล็บ แล้วก็ แปด ศึกษาสิกขาบทและปฏิบัติพระอาจารย์ เก้า เทศนาบัตร สิบ พิจารณาปัจเจเวคขณะทั้งสี่นี้เป็นต้น กิจวัตรสิบอย่างนี้ของพระสงฆ์เป็นกิจวัตรที่ควรจะต้องทำที่ภิกษุนั้นจะต้องศึกษาให้ทราบความชัดเจนแล้วก็จำไว้เพื่อปฏิบัติให้สมควรแก่สมณสารูปแห่งตน ทำไมจึงต้องทำกิจวัตรทั้งสิบอย่างเพราะมีประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง การลงอุโบสถได้ประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์อยู่หกอย่างการลงอุโบสถคือ หนึ่ง ได้ส่งเสริมพระธรรมวินัย สอง ได้ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่สงฆ์ สาม ภิกษุจะมีความบริสุทธิ์ สี่ เขาเรียกว่ามุตตกานิสัย ห้า คนเลื่อมใสศรัทธา หก พาให้เป็นแบบอย่างที่ดี เพราะฉะนั้นพระสงฆ์จะต้องลงอุโบสถทีนี้การลงอุโบสถนั้นเนี่ย บางวัดบางเขตบางพื้นที่ลงอุโบสถเฉพาะในพรรษาสามเดือน แต่บางที่นั้นลงอุโบสถตลอดทั้งปีทั้งนี้ตามความสะดวกแต่อย่างน้อยๆในพรรษาสามเดือนต้องลงอุโบสถให้ได้ถือว่าบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว สอง การบิณฑบาตเลี้ยงชีพเป็นหนึ่งในกิจวัตรสิบอย่างของพระสงฆ์ซึ่งการบิณฑบาตเลี้ยงชีพก็เป็นประโยชน์กับพระสงฆ์ด้วยนะ หกอย่างคือหนึ่งแหละ การได้บิณฑบาตถือว่าได้เจริญรอยตามยุคลบาทก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง ได้โอกาสที่จะออกกำลังกายตอนเช้าๆเพราะว่าพระสงฆ์ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายการเดินบิณฑบาตได้ชื่อว่าเป็นการออกกำลังกาย สาม ได้เข้าถึงความสำนึกในพระคุณของแม่ สี่ ได้เห็นความทุกข์ในการแสวงอาหาร ห้า ได้เห็นความต้องการของประชาชน หก ได้ทำตนให้เป็นเนื้อนาบุญที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น การบิณฑบาตของพระสงฆ์ก็จำเป็นจะต้องทำเพราะพระสงฆ์ท่านบวชมาต้องแสวงหาต้องเลี้ยงชีพในทางที่เป็นประโยชน์ พระสงฆ์จะไม่ค่อยได้ทำอาหารเองก็น้อยมากบางเขตบางพื้นที่โยมก็จะถวายวัตถุดิบปัจจัยในการทำอาหารแต่ส่วนมากพระสงฆ์จะต้องบิณฑบาตเลี้ยงชีพ การสวดมนต์ไหว้พระของพระสงฆ์นั้นได้ประโยชน์ถึงหกอย่างด้วยกันคือหนึ่ง การได้สวดมนต์นี้ได้เข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคืออย่างไรเวลาสวดมนต์ไปต้องพูดภาษาบาลีใช่ไหมต้องสวดเป็นภาษาบาลีภาษาบาลีนั้นก็ได้ชื่อว่าเราได้เข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง การสวดมนต์ไหว้พระได้เป็นประโยชน์คือได้เข้าใจในศาสนพิธี เพราะทุกครั้งที่มีการสวดมนต์ไหว้พระจะมีพิธีกรรมทางศาสนาบางอย่างร่วมด้วยกับการสวดมนต์ ของพระสงฆ์เช่นการกราบการไหว้การปลงอาบัติการได้น้อมนำซึ่งธรรมเข้าหาตัวของแต่ละองค์แล้วก็การได้ทำหน้าที่ได้ทำกิจวัตรของพระสงฆ์ อย่างที่สี่การทำตนให้เป็นคนที่แก้วกล้าอย่างที่ห้า การสวดมนต์ไหว้พระชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างที่หกก็คือการสวดมนต์ไหว้พระ ได้รักษาพระสัทธรรมในพระพุทธศาสนานั้นด้วย วิหารลานเจดีย์บางวัดก็ไม่มีเจดีย์ก็ถือว่าเป็นลานธรรมของทางวัดก็ได้แล้วก็ลานธรรมหรือว่ากวาดวิหารอุโบสถเหล่านี้ได้ประโยชน์หกอย่างด้วยกันคือ การกวาดวิหารลานเจดีย์พระท่านได้ออกกำลังกาย สอง ทำให้สถานที่ที่เรากวาดนี้สะอาด สาม ทำให้ปราศจากโรคภัยเพราะสุขอนามัยแล้วมีความสะอาดที่ดีพอ สี่ จิตใจนั้นได้คลายเครียดก็คือการได้ทำงานได้กวาดวิหารลานเจดีย์ ห้า เสนียดจันไรนั้นลดลง หก ได้คงไว้ซึ่งศรัทธา โยมหลายคนนั้นปลื้มใจมากที่เห็นพระสงฆ์สามเณร รู้จักทำความสะอาดวัดกวาดวิหารลานเจดีย์ซึ่งถือว่า พระนั้นขยันไม่เกียจค้านโยมก็จะมีความศรัทธาเพิ่มขึ้น การรักษาผ้าครองเป็นหนึ่งในกิจวัตรสิบอย่าง ได้ประโยชน์อย่างไรโยมก็คือว่าการรักษาผ้าครองทำให้พระได้ตื่นแต่เช้าเพื่อครองผ้าเพื่อรักษาผ้าครอง สอง เอาใจใส่ในกิจวัตรที่พระทำ สาม ได้ถือว่าเป็นการฝึกหัดจิตใจ สี่ นะครับก็คือว่าทำให้พระนั้นสุขภาพดีดูผ้าครองของตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอ ห้า มีความจำที่เยี่ยมยอด หก เตรียมตารางชีวิตของพระสงฆ์ว่าเมื่อรักษาผ้าครองการรู้จักการครองผ้ารักษาผ้า ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้จักการวางแผนชีวิตนั่นเอง หก การอยู่ปริวาสกรรมได้ประโยชน์ถึงหกอย่างเช่นเดียวกันคือ หนึ่ง ได้ปฏิบัติตามกิจวัตรของพระสงฆ์การอยู่ปริวาสกรรมเพราะว่าเมื่ออยู่ปริวาสกรรมต้องได้ปลงอาบัติต้องได้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นต้องได้นั่งสมาธิเดินจงกรมใช่ไหมครับ สอง ได้กำจัดอาบัติโทษคือโทษสังฆาทิเศษนะ สาม การได้โปรดญาติโยมถ้าได้อยู่ปริวาสกรรมเพราะโยมเนี่ยจะได้ฟังเทศน์ทุกๆวันในขณะที่เข้าอยู่ปริวาสแล้วญาติโยมบางคนก็จะได้มีโอกาสในการทำบุญตักบาตรด้วยแล้วก็อย่างข้อที่สี่เนาะก็คือได้ข่มมานะและทิฏฐิ แปลกไหมครับว่า ประโยชน์ของการไปอยู่ปริวาสกรรมคือได้ข่มมานะและทิฏฐิเพราะอะไรครับพระแต่ละองค์เมื่อเข้าอยู่ปริวาสเคยมีพรรษาที่สูงแต่เมื่อไปเข้าอยู่ปริวาสต้องเป็นลูกกรรมต้องไปนั่งอยู่ในสถานที่อันต่ำต้องเคารพอาจารย์กรรมถึงแม้ว่าบวชแค่หนึ่งพรรษาก็ตาม แต่ลูกกรรมบวชมา ยี่สิบสามสิบ พรรษาต้องเคารพในช่วงขณะที่อยู่ปริวาสกรรมก็คือได้ลดมานะ ลดการถือตัวของพระสงฆ์นั่นเอง ห้า ได้มีความปิติปราโมทย์ หก ได้ประโยชน์ในการเผยแพร่พระศาสนาเพราะ การได้เข้าอยู่ปริวาสกรรมทำให้พระสงฆ์นั้น ได้มีโอกาสแสดงธรรม ได้บิณฑบาตได้โปรดศรัทธาญาติโยมได้ กิจวัตรในข้อที่เจ็ดซึ่งเป็นหนึ่งในกิจวัตรสิบอย่างของพระสงฆ์ก็คือโกนผมโกนหนวดตัดเล็บได้ประโยชน์ถึงหกอย่างด้วยกัน เมื่อโกนผมโกนหนวดแล้วก็ตัดเล็บนี่ก็จะถือว่าหนึ่งละเป็นการปฏิบัติธรรมปัญจกรรมฐานก็คือกรรมฐานห้า สอง ขจัดความสกรปรกในร่างกาย สาม ยกย่องธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล สี่ การรู้จักการปลง ห้า พระก็จะไม่ยึดติดในรูปของตัวเอง ตัดเล็บ ปลงผมปลงหนวดใช่ไหมครับ หก เคารพต่อคำสอนของอุปัชฌาย์อาจารย์ที่ได้สอนเรามาเรื่องของการรู้จักการปลงผมปลงหนวดหรือตัดเล็บ กิจวัตรในข้อที่แปด หนึ่งในกิจวัตรสิบอย่างก็คือการศึกษาและปฏิบัติครูบาอาจารย์ได้ประโยชน์กี่อย่างครับหกอย่างเช่นเดียวกันคือ ทำให้พระสงฆ์เข้าใจในหลักของตน สอง พ้นจากความสงสัยเสียได้ สาม ป้องกันภัยจากการอาบัติ สี่ ยืนหยัดความกตัญญูรู้คุณ ห้า เคารพครูบาอาจารย์ หก ได้สืบสานวัฒนธรรมการอ่อนน้อมต่อพระผู้ใหญ่ ส่วนข้อที่เก้า ข้อที่เก้า เป็นหนึ่งในกิจวัตรสิบอย่างเช่นกันก็คือเทศนาบัติเทศนาบัติก็คือการปลงอาบัตินั่นเอง หนึ่ง ทำให้พระสงฆ์เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตความเป็นพระ สอง การได้ปลงอาบัติทำให้ปราศจากมลทินก็คือเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ สาม เป็นพระที่มีศีลบริสุทธิ์น่าเคารพศรัทธาและกราบไหว้ สี่ หยุดความวิปฏิสารก็คือหยุดความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น ห้า ทำการบอกอาบัติ หก กำจัดความรังเกียจของพระสงฆ์นี่คือประโยชน์จากการเทศนาบัติคือการปลงอาบัติของพระสงฆ์ที่จำเป็นจะต้องทำเป็นประจำทุกวัน พระสงฆ์ท่านจะต้องพิจารณาปัจจเวกขณะ การพิจารณาปัจจเวกขณะได้ประโยชน์ถึงหกอย่างคือ หนึ่ง เป็นผู้ ไม่มักมากในลาภ สอง การฉันอาหาร คือฉันไม่เป็นโทษเพราะรู้จักการพิจารณา สาม ไม่ยืนหยัดกับสิ่งของเสนาสนะต่างๆ สี่ เป็นประโยชน์แก่กรรมฐาน ห้า รู้จักการที่รักษาโรคด้วยตนเองเป็นเบื้องต้น หก เป็นผู้มีสติ สมาธิและความรอบคอบ หลายคนจึงมีข้อสงสัยใช่ไหมครับว่า หลวงพ่อมหาน้อย พระท่านบวชไปนี่ ในแต่ละวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พระท่านทำอะไรบ้าง หน้าที่ของพระมีอะไรบ้าง ให้ไปดูกิจวัตรทั้งสิบอย่าง ที่กล่าวมาเบื้องต้นแล้ว โยมจะได้รู้ว่า โอ้โห การบวชของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่ มันไม่ง่ายเลย มันยากมากๆ ละเอียดมากๆ และเป็นสิ่งที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญของพระสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง น่าเคารพ น่าศรัทธาและน่ากราบไหว้ พระสงฆ์ปฏิบัติตามกิจวัตรทั้งสิบอย่าง ทำให้ญาติโยมนับถือ ศาสนาเจริญมั่นคง ด้วยศาสนาบุคคลคือพระสงฆ์ที่มีคุณภาพ